ขอเสียงนะครับ โจโย่งพาแซ่บ สวัสดีครับ โจโย่งนะครับ มื้อนี้สินำเสนอเมนู ยำเอ็นแก้วใส่บักม่วงครับ นี่ล่ะครับวัตถุดิบของเฮาก็ได้ครับ ส่วนเอ็นแก้วก็ต้มตุ๋นไว้ข้างนอกอยู่ครับ ป่านนี้ก็คงจะเปื่อยดีแล้วล่ะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับเอ็นแก้วอยู่ข้างนอกครับว่าเปื่อยยังครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ เปื่อยได้ที่แล้วล่ะครับนี่เอ็นแก้วครับผม จะจะทำการตักขึ้นไปพักไว้ให้เย็นนะครับ เดี๋ยวก็จะไปทำการหั่นต่อครับ ไปทำเครื่องยำกันเลยครับ สับบักม่วงครับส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 ับ ฝาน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  เรียบร้อยแล้วครับสับบักม่วงครับ หั่นต้นหอมครับหั่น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  หั่นผักชีครับหั่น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  หั่นพริกครับหั่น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  หั่นกระเทียมโทนครับหั่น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  เรียบร้อยครับ ครับเอ็นแก้วครับผมที่พักไว้ให้เย็นครับ เย็นเรียบร้อยครับจะทำการหั่นต่อครับ หั่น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  หั่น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  เรียบร้อยครับ หั่นเรียบร้อยก็จะทำการปรุงครับ ใส่บักม่วงครับ ใส่พริกกับกระเทียมโทนครับ ชูรสครับ น้ำปลาครับ ทำการคนให้เข้ากันครับคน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  คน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  คนคน คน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  เรียบร้อยแล้วก็ทำการชิมเบิ่งครับรสชาติก็เอาตามชอบเลยครับ แซ่บแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีเลยครับ คนให้เข้ากันอีกทีครับคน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  เรียบร้อยแล้วครับ ยำเอ็นแก้วใส่บักม่วงครับทำการตักเสิร์ฟครับ เสร็จเรียบร้อยครับยำเอ็นแก้วใส่บักม่วงครับ เป็นกับข้าวก็ได้เป็นกับแกล้มก็ดีนะครับ